สวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้พบกับช่องบาสคนเดิมคนดีคนเดิมไม่ค่อยลงคลิป เหมือนเดิม วันนี้เนี่ยเรามาสลายคลังกันดีกว่า ลูกฟอร์นะฮะปืนที่ผมจะใช้เล่นคือฟอร์และแผนที่ที่ผมเล่นคือคลังแสง เราเล่นกันมาสองเกมนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะแค่สองเกมก็ตัดกันไม่ไหวละ มาฟอร์ที่ผมจะแต่งก็ไม่ได้แต่งดีกว่าคนอื่นเขาเท่าไหร่นะ ทันกันไหมว่าแต่งประมาณนี้ไม่ใช่เปลี่ยนนี่อันนี้แต่งประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แต่งดีเวอร์วังอะไรนะ ไม่ได้แต่งดีเวอร์วังอะไรนะครับและอย่างหนึ่งผมเป็นคนคุมปืนไม่ดีด้วย คุมปืนไม่ค่อยเก่งอ่ะ พูดง่ายๆ คุมปืนไม่ค่อยเก่ง พูดง่ายๆเลยขอเปลี่ยนตะโขบนิดนึงมันหนักเกิน หนักเกินเฉยเลย อาเซตนี้ก็ประมาณแสนแปดได้เสียงเกมดังกับพี่น้องวะเฮ้ยวันนี้เสียงเกมดังเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วถ้ามีเสียงลมเนี่ยก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ ขออภัยจริงๆ เพราะว่าไมค์เนี่ยมันไม่มีนะครับ มันมีแต่ไมค์หูฟังแล้วหูฟังก็พังหมดแล้ว ก็ไม่รู้มันเหี้ยอะไรของมัน หูฟังพังหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเรามาลองคุมปืนเล่นกันดูดีกว่า ผมเป็นคนที่คุมปืนไม่เก่งนะ แล้วเล่นไม่เก่งด้วยอย่าว่าผมเลยนะ เล่นก็ไม่เก่ง คุมปืนก็ไม่เก่ง อะไรก็ไม่เก่งทุกอย่างเลยเกมนี้ โอ้โหเสียงโคตรดังเลยถ้าเสียงเกมดังก็เสียงพูดผมก็ไม่เป็นไรเนาะ ฟังฟังกันได้ ถ้ายิงกอหกก็จะตายยากนิดนึง ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในแบบอมูลี่หรือว่าคลังแสงเลยนะครับ โอเค ผมสุ่มมาได้สี่คนนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนไทยจริงหรือเปล่าคนนี้นะ นี่คนนี้ไม่รู้ว่าคนไทยจริงๆหรือเปล่า และไม่คนไทยจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าดีใจมากๆ แต่ว่ามูลค่าเขาเยอะอยู่ โอ้โห เกิดตรงนี้ซะด้วยไง แล้วเกิดตรงนี้ด้วยไง
Ore convoy ran into some hostiles blocking the road, and now the cargo is scattered all over.
ดงตีนจริงๆเลย ตรงเนี้ย ดงตีน จริงๆเลยตรงเนี้ย
If you get your hands on a special key, head out there and see what turns up.
Holy shit เลย อะ ตีเน้นๆ เลยตรงเนี้ย โอ้ยแหลกว่ะ กราฟิกตก กราฟิกตก เฮีย กราฟิกตกมันแหลกเว้ย แหลกสุดๆเลย อืมอืมโอ้ holy shit แหลกสุดๆเลย โอ้แหลกขนาดนี้แหลกขนาดนี้แหลกขนาดนี้ สุดยอด แหลกขนาดนี้เล่นไม่ไหวแล้ว โอ้ไกลกันไป มีตัวมาบอกว่าวะ ใช่ไหม ขออย่าใช่เลยขออย่าเป็นคน แล้วก็ขออย่าเป็นไอ้เหลืองด้วย ไอ้เหลืองมา ไอ้เหลืองมา แม่ ไอ้เหลืองมาไม่น่าเลย ไม่น่าเลยอะไอ้เหลืองมาน่ะ แล้วคือข้างในคือบอทตอนรับ นี่คือตรงนี้เขาเราต้องระวังสไนตรง นู้นด้วยนะ เจ๊ป่วยยังไม่ได้กินเลย ขอกินเจ๊ก่อนหลบไปดิเบ้ย ปิดเอง ไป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  อย่ายิงโก้อย่ายิงโก้อย่ายิงโก้ คนอื่นเขาจะอะไร นึกเพื่อนระดับอนาถไปคนนึงแล้ว เฮีย อะไรดอทอะไรปอเลโลเกิดเหรอ ปอเลโลก่อนเหรอ ปอเลโลเกิดเหรอ อย่าเกิดนะปอเลโลเกิดไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่ปอเลโล ปอเลโลเกิดไม่ นี่คนหรือเปล่าเนี่ย มาอย่ายิงกู เออผมลืมเอาคีย์การ์ดสารพัด ผมลืมเอาคีย์การ์ดสารพัดประโยชน์มาด้วย ไม่ได้ใช้เลยให้เพื่อนไม่ฟาร์มเลยเดี๋ยวตรงนี้ คนคนมา โอ้โหเย้ คนมา กูตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย คนมันเข้ามาตอนไหนวะ คือบอทไม่ยิงมันเลยเลยแล้วไง โอ้แล้วปืนไม่ยิงอย่างแรงกูใส่เกราะห้านะเว้ย โอ้ยิงเข้าหน้า เวน โอ้ยหน้าดำเว้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าวิ่งขึ้นบนเลยน่าจะวิ่งตามเพื่อนไป ไปไม่ยอมครับสองเกมไม่ต้องสองเกมตามที่พูดไว้ เกมนี้เอาจัด อี พี เอ็กซ์ ไหม เซตหนูเลยเซตหนูเลย อี พี เอ็กซ์ เซตหนูเลย เอ็ม พี เอ็กซ์ ก็จะแต่งประมาณนี้ไม่ได้แต่งดีอะไรมากมาย อ่ะ เอ็ม พี เอ็กซ์ เก้าหมื่นเก้า แม็กห้าเสียก็เหมือนเก้ากระสุนลูดขา เล่นกระสุนสี่ดิ ถ้าเล่นกระสุนสี่ก็กลัวยิงพวกเซตห้าไม่ตาย ถ้าลูดขามันยังไงดีวะ เล่นอะไรดีอะแต่กระสุนลูดขาเรามีเยอะมาก กระสุนลูดขาเรามีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นลูดขานะจ๊ะ เราจะเล่นลูดขาดีไหม แต่ว่าถ้าเราเล่นลูดขา มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ถ้ามันโผล่มาแต่หัวแล้วก็จะยิงมันไม่ได้ ไม่เป็นไร ลูดขาก็ลูดขา เพราะว่าเรามีแต่กระสุนลูดขา ไม่มีกระสุนอื่นเลย เรามีแต่ลูดขา เราก็ต้องเล่นอะไรแบบนี้แหละ นะครับ เราหนูเราก็ต้องเล่นหนูให้มันสุดเลยอะ เราเล่นหนูแล้วก็ต้องเล่นหนูให้มันสุดเลยนะ กดเพียง นี่ ถามว่าจะเล่นสไนไหมก็คงไม่เล่นหรอก เพราะว่าค่อนข้างเบื่อสไนนะ เพราะว่ามันต้องเล่นแบบยิงแล้วยิงแล้วเปลี่ยนจุดซึ่งผมไม่ชอบอะขี้เกียจเดินขี้เกียจวิ่ง อ่ะเราเล่นเป็นสลุดขาแล้วกันนะ Let's go ลูดขา Let's go O O X X O O O X ไป ลุย ลูดขาตึงๆ บ๊ายบายนะเพื่อน Go ไปดิ โอ้ย เสียงดัง เสียงโคตรดังเลย เสียงยังดังเลยอ่ะ เสียงยังดังเลยอะดูดิ ไม่มีใครใส่เสื้อสีมาเลย มีแต่หมวก มีตั้งสามคน ผมขอเบาเสียงพูดให้เขาหน่อยละกันนะ เปิดได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไทยปะวะ ถ้าคนไทยผมก็จะเปิด ถ้าคนไทยผมก็จะเปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาคุยอะไรกันผมไม่รู้เรื่อง เกิดปั๊มด้วย
If you get your hands on a special key, head out there and see what turns up.
เกิดปั๊มซะด้วยไง รักเกิดปั๊มซะด้วยไง แล้วผมไม่เล่นปั๊มหรอก เกิดหรอหนึ่งนาทีเปิดนะครับ เราไปตีหนึ่งนาทีกันดีกว่า ระเบิดหนึ่งอย่างละลูกเลยอะ ระเบิดอย่างละลูกเลยอะ เพื่อเล่นเซฟจัดเลย ปืนหยิบปืนแล้วก็หยิบปืนนะครับ จะวิ่งเข้าประตูแตกไหมเนี่ย เหมือนเพื่อนจะวิ่งไปตีประตูหนึ่งนาทีนะ ถ้าคลิปมันสั้นไปผมก็จะเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับ ทีเพื่อนจะไปตีหนึ่งนาทีนะ เพื่อนเผยวิ่งเข้าไปประตูแตก หนึ่งนาทีเข้าก่อนเรานานเลย
ไอ้ที่ได้ต้อง
แหลกว่ะ เอ พี เอ็กซ์ ตก แหลกจัด โอ้โอ้แหลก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 โอ้โอ้แล้วคือไม่แบ่งให้ฟาร์มกันเลยเลยไงวะ แหลกจัดเลย แล้วแหลกจัดเลยอ่ะ นี่คือ rate drop หมื่นแปดหมื่นนะ
ลาลา ลาลาเงินเดินตัวเงิน
นี่คือ rate drop หมื่นแปดหมื่นนะเว้ย
เฮ้ย
มาพูดอะไรกันวะ <laughs>
我有กลาง
ไม่น่าใช่คนไทยนะ อืม โอ้ เราเล่นปืนลูดขาแล้วต้องใจเย็นๆนะฮะ เพราะว่าถ้าเราวิ่งกันไปบุมบามเนี่ยเราไม่หาขาขาหรือแขนไม่เจอตายเองนะครับ ไม่เคยจะมีซีดีโผล่มาหรอก
Lagi perang ya.
ตอนนี้หนึ่งนาทีเข้าไปแล้วนะ
Lagi perang.
Ya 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 ya.
Pasang aku lah wak.
เสียงเกมมันเบาหรือเสียง เสียงเกมมันยังไงวะ
Perlu tik yuk, perlu tik yuk. Cek empat lah.
ไม่ใช่คนไทยละ เป็นพี่อินโดนะฮะ ไม่มีคนดักใช่ไหม ไม่มีคนดักใช่ไหม โอ้ยเน็ตเหี้ยเอ้ย แม่งเน็ตปิงเปิดเซฟไม่ทัน เลย
Ujung lo buka, ujung lo buka.
Meya, meya, balik balik
คนหรือเปล่า
balik Thailand, Thailand.
ไม่ไม่มี เฮ้ยมาหรือเปล่าไม่ ถ้ามาแล้วกูจะยิงออกเลยหรือเปล่าเอาว่ามีเทสองช่องนะ ขำจริง พี่อยู่เองนะ หนึ่งช่องแล้วเน็ตยังปิงเลย แล้วกูยังเกลือเลยอ่ะแม่งสี่ช่องมาเสร็จ
Lagi perang ya, ya lu.
เป็นอัลบั้มสแตม
Set up ya lu.
อัลบั้มสแตมไง เมื่อกี้เก็บได้นะสามพันอยู่นะ เราเป็นนักเก็บขยะเหมือนกัน ที่รวยมาถึงตอนนี้ได้ก็ว้าว เอาเรื่องเลย เก็บเก็บไปดีกว่าพวกนี้นะขยะพวกนี้ พวกคนขยะพวกนี้เก็บไปดีกว่าพวกสามพันสองพันเนี่ยเก็บเก็บมา สามพันเก็บมา ว่าเราสามารถแลกได้แล้วเอาไปขายเพิ่มได้มันก็จะได้มูลค่าเพิ่มนะฮะ
Dia nak ambil kamu
พูดเหมือน รู้ดีเลย
tengah step ah.
เดอันนี้ เอาไว้เอาไว้ ไม่ตายเว้ย เสียงใครมันอะบอทหรือคน สี่โลสี่พันเก็บเก็บมา สามพัน สามพัน สามพันทิ้ง เป็นของม่วงที่ถูกกับของขาวก็ไม่รู้ว่าเหรียญอะไร ไม่มีมั้ง ไม่มีคนนะ ในห้องน้ำมันจะมีนะ ห้องน้ำนี่เป็นจุดดักอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะ แต่ไม่มี ไม่มี ไม่ได้จะฟาร์มหมดแล้วไง นั่น คือไม่ไม่ได้พกน้ำมาด้วยอ่ะ
Bukan main bot no.
ไม่ได้พกน้ำมาด้วยไง จังหวะนี้คือลืมพกน้ำมาด้วยไง นี้ก็ว้าวุ่นเลย คนเหรอ ถ้าเป็นคนเพื่อนน่าจะวิ่งแล้วนะ แต่ไม่ใช่ บอทบอท เป็นบอทอุ้ยเครื่องลูกสูบเอาไว้แลก เอ เอ็กซ์ ได้เนี่ย เนี่ย แลก เอเอ็กซ์
Mana kancing dah ya?
ได้ แต่ข่าวคนไหนว่าจำชื่อไม่ได้เลย
Oh, tidak mau. Mau leleng mau.
Belum belum.
อะไรอะ บอทแหละ ต้องเข้าข้างตัวเองไว้มันคือบอทนะฮะ ต้องเข้าข้างตัวเองไว้มันคือบอทมันว่ามันคือบอท แต่เพื่อนเราจะเอาอย่างเดียวเลยเหรอวะ ยังไงอะ
Sepuluh di menit sepuluh menit lah mau nahan.
ตอนนี้หนึ่งนาทียังไม่ยังไม่โดนนะ ยังไม่มีใครตีหนึ่งนาทีเลยอะ หนึ่งนาทียังไม่ตายนะฮะบอทยังไม่ได้ยิงหนึ่งนาทีเลยมั้งอะ
Ya tuh, satu menit yang nunggu.
วันนี้เสียงพูดผมปะ ถ้าได้ยินผมจะดีใจละ อันนี้เจ็ดพัน
Gua udah lah kok.
หกพันดีกว่า หกพันหลอดแดงนี่กระเป๋าเต็มแล้ววะ
Potong. Lah kencang lah suhang terus hang ki ya.
ว้าวของดีนะเนี่ย
Knock knock knock.
อะไรห้าพันนะ
Nah.
ห้าพันไป
Oke, lah kamu mobil, kamu mobil.
เฮียแล้วนะ กาแดงมีปืนเลยเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีเลย กาแดงไม่มีปืนดีๆเลย อันนี้ยังไม่เปิดค้นค้นอะไรได้แล้วค้นนะ ถ้ามีของดีอยู่แล้วก็จะรวย ตัวเกมนี้ไม่มี ไม่มีเลยเลย ใช่ไหมวะนะ โล้นนะเกมนี้โล้นเลย
Kiri ya, mo. Oh, jangan yo. Keliling mo. Tolong.
คนเหรอ โดนโดนโดน แก๊ก แก๊กยังไม่เปิด
Mau kantir sebab orang kas.
นั่นสิใครก็จะกล้าเปิดเหรอแต่กูกล้าไง
Di ruangan telah.
ดีหรือเปล่า โอ้โห
วาย
นี่อยู่ข้างล่างเลย
Berarti dua wah.
อยู่ใต้ตีนเลยเมื่อกี้เฮีย อยู่ใต้ตีนเลย
Ai kanti ko yo main baca kanji menang.
อะไรอ่ะ เฮีย ไม่มีอะไรแขวนไว้เลยอ่ะ โหตายไปสองแล้วว่ะ คนมา ส่งระเบิดมาเลย
Oh,
โหมาสองลูกซะด้วย
di Thailand ไง
ตายเหี้ยกูรอดกูรอด ดีไม่ตายเกือบแล้วไง โอ้โห อะไรวะน่ะ คนปะวะ ไอตัวนั้นแหละที่ยิงเพื่อนเราตายอ่ะตัวนี้เลย ปืนปืนลั่น น้อยกว่าครึ่ง แม่ ยิงเพื่อนเราตายไง ยิงเพื่อนเราตายแล้วโดนสวนแทนไง แล้วยามพอไหมเนี่ย ยายนี่พอไหมเนี่ย บอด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 กูเกาะตะแตก โอ้ยบอดมันจะยัดเกาะตะแตกอยู่แล้ว
Understood.
จะออกตอนนี้ก็ได้นะสี่แสนแล้วอะ ดูดิ สี่แสนแล้วอะ มันไม่มีรางใส่อันเนี้ย มันเปลืองช่องเลยอะมันไม่มีรางใส่อะ ดูไอ้บอทซัดแขนผมดิ ช่วยไม่มีคน ฟาร์ม สี่สิบเองเหรอวะ ท้าตั้งนานได้สี่สิบเองอะเนี่ย แบตเข้าโคตรไวเลย มันทำใจนะสายชาร์จมันสูงกลางเกิน ว้าวเอวันอีกแล้วไง ก็คือแบบตอนนี้คลังผมเต็มไปด้วย เอ วัน เลย เนี่ยคลังแบบ A เอ วัน เยอะมากอะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเอา อันนี้ยัดเข้าก่อนไป เอาอันนี้ยัดเข้าไปกัน โคตรปาฏิหาริย์อะมีคนตายโคตรปาฏิหาริย์ พอดีปะ ไม่พอดีแต่มันก็เกือบเต็มละ เกือบเต็มละสองนัดดี โอเคจะได้ไม่ต้องเปลือง เฮ้ย เพื่อนเราล่วงไปอีกแล้ว ว้าว ทาร์เก็ตมดมาไงนี่ อะไรวะเนี่ย Holy shit Jesus Christ target mod บอกเลยกูนั่งเงียบๆเลยกูนั่งเงียบๆเลย กูนั่งเงียบๆเลยเพื่อนเรายิงโดนยิงตายไปเมื่อกี้ ผมก็นั่งเงียบๆกันละกัน จะอิ่มก็อิ่มอยู่ จะให้อิ่มอยู่แล้วก็ยิ่งอิ่มก็ไปอีก Holy motherfucker เขามา นั่งเงียบๆแล้วเราเขามา สองตัวเหรอสองตัววะ เขาตายกูไม่ได้ ไม่ได้เสียช่องไม่ตังไม่ตังซื้อสี่ช่องเลยไม่ได้ต้องกูไม่ออกเลย โอ้ย โอ้ยเกาะจะแตกแล้วไอ้บอท คงต้องยอมเสีย เอ วัน สักหน่อยแล้วแหละ กูดูทรงบอทมันไม่น่าจะปล่อยมันไปง่ายๆหรอก โอ้ย อย่ามานะบอทอย่างนะ
You gotta bring it if you wanna swing it, carnal.
เฮียเฮียอย่ามา อย่ามา เฮ้ยอย่านะ
น้องอ่ะ
พ่อไปแล้ว
น้องทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกม
เย้ออกเลยแล้วโอ้ยชัก จุกรจุกร มาดิบอสมาดิมาเลยมาเลยมาเลย โอ้ ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ